วิธีการก็ง่ายนะครับ เพียงแค่ฉีกซองนะครับ เราฉีกไว้ก่อนแล้วนะครับ เส้นพร้อมอร่อยของเรานี่ครับ แช่ในน้ำประมาณ 10 นาทีนะครับ จุ่มลงไปเลย แช่ประมาณ 10 นาทีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำเส้นที่เราเตรียมแช่น้ำไว้แล้วก็ ต้มในน้ำเดือด ต้มในน้ำเดือดนะครับ เราก็จะได้เส้นขนมจีนอบแห้งที่ เหนียวนุ่มนะครับ ร้อนๆนะครับ นี่โชว์ให้ดูนะครับเหนียวนุ่มมาก ทุกคนเมื่อเราแบบมาทดสอบความเหนียวนุ่มว่าจะเหมือนขนมจีนที่แบบเรากินกันเหมือนเส้นหมักที่เรากินกันไหมนะครับ ปรากฏว่ารสชาติดีกว่า อันนี้ส่วนตัวนะครับ คือตัวนั้นมันก็จะเป็นหมักๆแต่ตัวเนี้ย texture อะดีมากนะครับ texture อร่อยมาก อันนี้กินเฉพาะ ที่มันเป็นเพียวๆ